เฮ้ย ตอนนี้อยู่เมกาพลาซ่าวันดีกี่
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อก่อนนี้ร้านนี่ Ultimate Toy เรามาซื้อ Hot Toy
ฮอตทอย
Iron Man
ได้
ตอนนี้ Iron Man เหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อยู่ กระจึงหนึ่งละ
ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นจุ่ม
กล่องจุ่มกล่องจุ่มกล่องจุ่ม
เฮ้ยแต่คือว่าตามกระแสนะ อ่ะเรามาดูก่อนนี่
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเรามาดูตู้นี้นี่เห็นไหม
อ่า
เนี่ยเห็นปะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะ
เป็นตู้หลักๆเลยนะเฮียที่แบบ
ชอบ คือขายของผู้ชาย
แม่ ใช่
เราก็ซื้อของผู้ชาย แต่ตอนนี้
ตอนนี้โอ้โหแน่นร้าน
นี่ แน่นร้านเลยครับ แน่นร้านเลยครับ นี่ มาเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมขาย แต่ก็ยังมีฮอตทอยอยู่นะ
เออมีมีมีครับก็แถวหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เกินกว่า
นี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นกล่องสุ่ม
เนี่ย ดูดิ นี่ดูดูดู นี่โอ้โหเห็นไหม
อ่า
นี่นี่
ชุดน่ารักมากเลยนะกุชชี่
เออ มีใส่แว่นใส่แว่นด้วย
ถือกระโปรงถือกระเป๋าอะ
น่ารักไง ดูดิ ดูดิ ไอ
เขาเรียกว่าจากอะไรนะจากตัวแขวนกระเป๋ากลายมาเป็นแบบ
เออ
อ่า
ไอหน้าเหยิน ไปเข้าไปดูดีกว่า
<laughs> ได้ครับได้ครับ
นะ คนเยอะไม่รู้ยังไง ขออนุญาตเข้าไปแล้วกัน
เราก็จะเดินเข้าแทรกๆเข้าไป
เนี่ยเนี่ยดูดิ ดูดิ
อ่า
เนี่ย เนี่ย ดูดิ ดูดิ นี่ ดูดิ
อืม
เพียบเลย
เพียบเลย
สุ่มสุ่มจุ่มจุ่มเลย นี่นี่นี่สี่พันเลย นี่ for E Y นี่
อืม
แล้วก็จะมีนี่ เห็นไหม
อืม
ไปไม่เป็นเลยอะเข้ามาเนี่ย
ไม่ไม่รู้จักอะไรเลยตอนเนี้ยงงไปหมดออแอออแอไปหมดแล้ว
เออ สวัสดีครับ นี่นี่จุ่มนี่ใครมาจุ่มจุ่มได้เลยเห็นไหมเนี่ย
เออมากะลองยังมีอยู่นะ
มากระลองมากระลอง
อืม
เพียบนะ มีเยอะเราเข้าไปดูนะ ขออนุญาตเข้าไปดูนะ นี่นี่นี่เห็นนี่ ดูดิ ดูดิ
อ่า
อย่างเยอะอะกี่
นี่นี่สุ่มอันเนี้ยมาใหม่กันดั้ม
อะไรวะ
rx78
นี่ไง
เป็นเขาเรียกว่า
นักสัตว์ ใช่ปะ
เวอร์สอง
เออ
มันมีดาบเบอร์แรกไม่มีดาบมีแค่ปืน
เออ เนี่ยแต่จริงๆนะ เราดู นี่นี่นี่ อันนี้ก็มีนะ
อันเนี้ยผมชอบนะผมชอบนะมันเป็นแบบมันเป็นแบบตัวของมันชื่อว่าอะไรวะลืมอีกแล้วเอาละเนี่ยแหละขับหุ่น
นี่เนี่ย มาไง นี่ไง Dark Steel
อ่า
สุดยอด The Monster เนี่ยมันจะอยู่ในหุ่น
เออ
เนี่ย
ลาบูบูเออจำได้แล้วแม่งติดอยู่ที่ปาก
แต่จริงๆอ่ะ นี่ เราอยากได้เนี่ย มอลลี่ตัวนี้
อ่า
ซากุ จริงๆแล้วอ่ะ มันจะเป็นแบบ เห็นไหมมันมี มันมี มันมีโล่
ตัวนี้มันเป็นมันเป็นไอ้นี่ครับเป็นแซกใน
อ่า
ซีด
อ่า แล้วอันนี้เป็นตัวที่
เป็นตัวของลักคายปลอม
อ่า ก็คือว่าที่เอามาทำเป็นตัวสีชมพูตัว limited ด้วย
อืม
นะ
ถ้าถ้าเป็น เอ็ม จี ก็จะขายอยู่ในกันดั้มเบสตัวพิเศษ
อ่า
เอ่อไลฟ์คอนเสิร์ต
ไลฟ์คอนเสิร์ตนะ
อ่าของดีของดี
สุดยอดเนี่ย พามาดูจากร้าน
ร้านอันติเมททอยนะตอนนี้นะ
อ่า เนี่ย
โอเคครับ
อัลติเมทอย คนเยอะมากเลยเฮีย
ใช่
คนเยอะเลยคนเยอะเลยสุดยอดครับเฮงๆ
<laughs>
ไปครับ
ไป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 หนี
ไปครับ ไป นี่ คนเยอะคนเยอะนี่เห็นไหม อยากได้ อยากได้สัก สักจุ่ม
อุ้ย ไอไอไอโฟนไอโฟนก็มีนะแบบว่าแบบเป็นเคส
นี่ อ่านี่ นี่แหละเขาให้เห็นเลยร้านนี้คนเข้าเยอะนะฮะ
อ่า
นี่มีชั้นไหนบ้างพี่
ก็ตอนนี้ของเรามีมีสามกับห้าครับ แต่ห้าจะเป็นน้องสาวทำแล้ว
อ่า
อืมโอเค
โอเคนี่นี่งั้นมาดูชั้นสามมาคนเยอะเนี่ยไปไปเราไม่กวนร้านเขาดีกว่า
อืม นี่ไงเฮียที่ผมบอก
เนี่ยเนี่ย
อันนี้คือชุดใหม่นะเพราะว่ามันมีดาบมาให้แล้วเพราะแต่ละชุดมันจะไม่มีไอ้ดาบเนี่ยมาให้
อ่า อ่า
อ่าชุดนี้มันก็เลยแบบว่าเอาเป็นถือปืนก็ถือปืนถือดาบก็ถือดาบ แล้วก็เพิ่มสีใหม่มาสองสี
อืม
อ่า
อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอด อย่างเยอะนะไปไปไปดีกว่าจริงๆแล้วเราก็
อันนี้
เขาเรียกว่าอะไรจุดผันเปลี่ยนฮะ
อ่า
จากร้าน จริงๆแล้วคนขายเยอะกันมากนะ
ด้วยยุคสมัยด้วยแหละเฮียตอนนี้มันคือยุคของกล่องจุ่ม
ไอไอ เออ เดี๋ยวให้ลิซ่าไปถืออย่างอื่นต่อ
อ่า
ไปดีกว่าคลิปนี้พามาดู
กล่องจุ่ม
เล็กๆน้อยๆกล่องจุ่มนะเฮ้ยเดี๋ยวแถมดีกว่าแถมไปชั้นหกดีไหม
เป็นแบบว่า ชั้นหกใช่ไหม
ไปไปไป
ได้
ไปดูดิว่าจุ่มจุ่มชั้นหกมีอะไรบ้างนี้พามาดูที่ร้าน
รถมัสโต้มา
Ultimate Toy แต่ก็แวะไปแล้วกันอ่ะสแวะไปชั้นหกกันเลยกันแวบ
เว็บ
นี่เรามาถึงชั้นหกแล้วอาณาจักรกล่องจุ่ม
มาครับ
นะ นะเห็นไหมเอามาดูร้านนี้นี่นี่นี่เห็นไหม นี่ดูดิ
นี่ก็เป็นอีกอีกร้านหนึ่งนะเห็นเขาเปิดใหม่
คนเยอะคนเยอะมากนะ
ใช่
คนเยอะจริง คือแบบโอ้โหแม่งมีเท่าไหร่ก็ขายหมดอะไปทางนี้ดีกว่าคนเยอะ
ใช่
แล้วก็มีโซนเนี่ยโซนตรงกลางเนี่ยเห็นไหม พามาทุกอาทิตย์อยู่แล้วแต่คือว่าวันนี้มาดู สุ่มแบบ ดูดิ ดูโอ้โหดูขายกันแบบนี่มีมากะลองเลยนะ ฮะเห็นปะ
อือหือ
เนี่ย ซื้อกันขนาดนี้เลยอ่ะ
นะ
ซื้อกันแบบ อะไรกันเนี่ย ดูดิ
เยอะแยะไปหมดเยอะแยะตะแป๊ะไก่
เออ
โอ้โห
สุดยอดเลยวะ ปะไหนกี่บอกว่ามีร้านไอ้ดูไปดูซากุสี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 ชมพูวะ
สีชมพูครับ
มีไหม ไปดูกันดีกว่า
เออ ไม่รู้ว่าโชว์ไม่รู้ว่าสี่จุดศูนย์ว่าโชว์อยู่ร้านนี้หรือร้านนู้น
A few moments later.
อุ้ยนี่เขาทำร้านใหม่ใช่ไหม
มาครับ
โอ้เท่เลย นะดูดิ
เป็นร้านเดียวที่อยู่ในโรงอาหาร
นี่ เขาเคยเห็นนะเนี่ย
ฟู้ดคอร์ท ใช่
ดูดิ
ยืนคู่กับ
ยัง
ไอ เจ็ดแปด สวยมาก
สวยมากราคากระไปไกลแล้วนะ
อ่า
นี่ดูดิ ดูดิ นะ ร้านนี้ก็เป็นร้านกล่องสุ่มอีกร้านหนึ่ง โอ้โห อย่างจ้าบอย่างจ้าบ ดูดีเลยนะเนี่ย เนี่ยดูดิ เออ เจ๋งดีนะนี่ไง
นี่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 
นี่เห็นไหม
โอ้ย
มี backpack หลังเลยเห็นไหม
รุ่น ไอ เจ็ดแปด ยังดูแบบ ธรรมดาอยู่นะ
เออ
อันนี้คือแม่งแบบเพิ่มเพิ่มโล่เพิ่มอะไรมาให้ เสียดายเหมือนกันน่าจะมีโล่
เออ
ไอ เจ็ดแปด มาให้นะตัว ไอ เจ็ดแปด
เดี๋ยวมันไป วี ทู ป่ะ
วี ทู อุ้ยดู
เออ
ทำขายแบบเป็น part ไหม
เออ นี่ โอ้ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง นะ
กล่องสุ่มแจ็คสันหวังยังมีที่นี่นะ
จริงเหรอ
อ่า
โอ้โห เยอะมากนะ นี่พาทุกคนมาดูมาเดินเล่นนะครับผมชั้นหกอันนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะเฮียก็ยังไม่เคยเห็นนะ
ใช่ครับ
นี่ไปดูไปดูหน้าร้านอีกรอบดีกว่านะไปครับผม นี่ นะ นี่ เพียบเลยนี่ นี่อะไรอ่ะเหมือนมารุโกะเลย เท่มากไป ไปดีกว่านะถ้าใครอยากมาอาณาจักรกล่องสุ่มก็มาได้เมกะพลาซ่า
ใช่ครับ
นะไอ้ไอ้ไอ้คอนเทนต์กล่องสุ่มเราเคยทำมาหลายทีแล้วแต่คือว่า
ใช่
ตอนนี้คือแบบเยอะจริงนะไปดีกว่าบ๊ายบายสวัสดีครับ